สิ่งเหล่านี้ก็เช่นเดียวกัน การที่เราไปพาดพิงต่อเหล่าคนที่ดีที่สุดคนที่ประเสริฐที่สุดในแง่ลบเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายการที่เราไปพาดพิงบรรดาผู้รู้ที่เขายืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนาในสิ่งที่เสียเสียหายหายก็เป็นสิ่งที่อันตรายการที่เราไปพาดพิงบรรดาผู้นำอาหรับว่าไปเอี่ยวกับบุคคลนั้นบุคคลนี้ทั้งๆที่เขายังละหมาดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบางครั้งการอิจติฮาดของเขาการวินิจฉัยของเขาเป็นสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ก็ได้ให้เรามองในแง่บวกไม่ได้คิดลบเหมือนกับบางกลุ่มที่คิดลบและทิ่มแทงต่อบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการที่สี่ อันนะอะฮลัลกะซิบวันนิฟากวันบิดะกอดดัสซูฟีฮาซันบาบอัชชัยกะซีรประการที่สี่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการเนี่ยบอกว่าการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยไปทิ่มแทงเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ใช่อยู่ในแนวทางของชาวอะห์ลิสุนนะวัลญะมาอะห์ เป็นบุคคลที่อะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมองในแง่ลบต่อบรรดาซอฮาบะห์ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะห์ลุลบิดะห์ กลุ่มที่เป็นกลุ่มต่างๆที่พยายามทิ่มแทงต่อเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาคนที่กลับกรอกต้องการที่จะทำให้มุสลิมนั้นแตกแยกกัน ดังนั้น ในประตูนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถือว่าเป็นประตูที่อันตรายมาก ไม่แปลกใจที่บรรดา สลัฟในยุคหลังเนี่ยเขียนหนังสือตำรามากมาย ไม่ว่าท่านอิหม่ามอัชชาฟีท่านอิหม่ามอบูฮานีฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกบินอานัส ได้ปกป้องเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะความรู้ทั้งหมดที่ถูกถ่ายทอดมายังเราเนี่ยมันจะต้องผ่านบรรดาสาวกเมื่อเราได้ทิ่มแทงเหล่าบรรดาสาวกของท่านนบีเสมือนว่าเรานั้นได้ทำลายความรู้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านประการที่ห้า อันนันวุกูฟะอาลาฮะกีกอตินมาฮัศลฟีฮิมินัสซุอูบะมาฟีฮิเพราะอะไรพี่น้องข้อที่ห้า เพราะเนื่องจากว่าการที่เราจะยึดจุดยืนหนึ่งจุดยืนใด มันเป็นสิ่งที่ยากมาก เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้ทำหน้าที่ในการพิพากษาในการตัดสินหากเราไม่ได้ทำหน้าที่ ดังนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายมากในการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับในสิ่งที่เรานั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีมาให้เรานั้นระมัดระวังตัวของเรา มองในแง่บวกต่อบรรดาสาวกและก็พี่น้องของเราและให้เรายึดหลักเดิมว่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรรเสริญในอัลกุรอานและในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม